สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับเอ่อภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะกลุ่มโรงไฟฟ้าชีวมวล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่างกรณีกลุ่มน้ำตาลบุรีรัมย์ที่เขาใช้เตาเผาแบบ Fixed Grate Pinhole นะครับ เราจะมาดูกันว่ามีแนวทางปรับปรุงประสิทธิภาพการเผาไหม้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าใจหลักการด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็เตรียมพร้อมเรื่องการรายงานข้อมูลคุณภาพอากาศจากปล่องที่ผ่านระบบ CEMs
หรือ Continuous Emissions Monitoring System นะคะ
ใช่ครับ แล้วข้อมูลนี้ก็ต้องส่งเข้าระบบ พี เอ็ม โอ เอส ของกรมโรงงานด้วย
ซึ่งเดี๋ยวนี้ประชาชนทั่วไปก็ติดตามได้แล้วนะคะ ผ่านแอป พี เอ็ม โอ เอส หรือเว็บไซต์กรอ
ก็นับว่าโปร่งใสขึ้นเยอะเลยนะครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือมันเชื่อมโยงเทคนิคหน้างานจริง
อืม กับข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความโปร่งใสที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้แหละค่ะ
ๆ แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากแนวทางของโรงไฟฟ้าเองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็มีนโยบายภาครัฐเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็แผนรับมือของเขา เวลาที่ระบบ CEMs มันแจ้งเตือน
เป้าหมายเราวันนี้คือทำความเข้าใจกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่การเผาไหม้ ไปจนถึงการรายงานผลแบบเรียลไทม์เลย
ใช่ค่ะ ให้เห็นภาพรวมทั้งหมด
งั้นเรามาเริ่มที่ตัวเตาเผา Fixed Grate Pinhole กันก่อนเลย หลักการทำงานมันเป็นยังไงครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
ได้ค่ะ ตัวเตาแบบนี้นะคะ โครงสร้างหลักๆ เลยคือ มีตะแกรงเหล็กคงที่หรือ fixed grate
ครับครับ
ใช้วางเชื้อเพลิงชีวมวล อย่างกากอ้อย ใบอ้อยอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อือหือ
แล้วใต้ตะแกรงเนี่ยก็จะมีรูเล็กๆ ที่เรียกว่า pinhole
อ๋อ รู pinhole ที่ว่า
ค่ะสำหรับเป่าลมที่เรียกว่าอากาศหลักหรือ primary air
อืม
เข้าไปช่วยให้เชื้อเพลิงเริ่มติดไฟแล้วก็เผาไหม้จากข้างล่างขึ้นมา
แล้วมีอากาศส่วนอื่นอีกไหมครับที่จำเป็น
มีค่ะจำเป็นมากด้วย คืออากาศรองหรือ secondary air อันนี้จะเป่าเข้าไปเหนือชั้นเชื้อเพลิง
อ๋อ เหนือขึ้นไป
ใช่ค่ะ ส่วนนี้สำคัญมากในการช่วยเผาไหม้พวกก๊าซต่างๆ ที่มันระเหยออกมาจากเชื้อเพลิง ให้มันสมบูรณ์ที่สุด
ซึ่งก็ช่วยลดคาร์บอนมอนอกไซด์หรือ ซี โอ ได้
ถูกต้องค่ะ ลด ซี โอ ที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ แล้วก็เอ่อยังมีบทบาทคุมอุณหภูมิในบางโซนด้วย
ทีนี้การควบคุมมลพิษหลักๆ ทั้ง ซี โอ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เอส โอ ทู ออกไซด์ของไนโตรเจน เอ็น โอ เอ็กซ์ แล้วก็ฝุ่น ที เอส พี เนี่ย
ค่ะ
ให้ผ่านเกณฑ์เนี่ย อันนี้คือความท้าทายสำคัญเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะการต้องปรับแต่งพัดลมต่างๆ เนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันคือการหาจุดสมดุลแบบตลอดเวลาเลย พัดลมหลักๆ ที่ใช้ปรับก็จะมีพัดลมส่งอากาศหลักหรือ เอฟ ดี fan
ครับ
เอฟ ดี fan ตัวนี้จะคุมปริมาณอากาศที่เข้าเผาไหม้โดยตรง ถ้าอากาศน้อยไปก็เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ เกิด ซี โอ สูง
แต่ถ้ามากไปก็อาจจะเสียความร้อนเปล่า
ใช่ค่ะ หรืออาจจะพัดเถ้าฟุ้งกระจายกลายเป็นปัญหาฝุ่น ที เอส พี แทน ปกติก็จะคุมให้ออกซิเจนส่วนเกินหรือ excess โอ ทู อยู่ที่ประมาณ สี่ ถึงหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้วพัดลมอากาศรองหรือ secondary air fan ล่ะครับ นอกจากช่วยลด ซี โอ แล้วมีผลกับตัวอื่นอีกไหม
มีผลกับ NOx โดยตรงเลยค่ะ พวกออกไซด์ของไนโตรเจนเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเกิดจากอุณหภูมิที่สูงมาก ๆ ในเตา
อุณหภูมิสูง ๆ อย่างเช่น
เกิน พันสามร้อย องศาเซลเซียสค่ะ การจ่าย secondary air อย่างเหมาะสมเนี่ย จะช่วยสร้างโซนการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ขึ้นในส่วนบน แล้วก็ช่วยลดอุณหภูมิสูงสุดเฉพาะจุดลงได้
อ๋อ ทำให้เกิด thermal NOx น้อยลง
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องปรับให้สมดุลนะคะ ไม่ให้กระทบการเผาไหม้รวม หรือทำให้เกิด ซี โอ เพิ่มขึ้นแทน เป็นการปรับจูนที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อนมาก
ยังมีตัว พัดลมดูดอากาศเสียหรือ ID fan ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรเป็นหลักครับ
ID fan นี่ก็สำคัญมากค่ะ ทำหน้าที่ดูดก๊าซร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้ออกจากระบบทั้งหมดเลย แล้วก็ควบคุมแรงดันในเตาหรือ boiler draft
ครับ ต้องควบคุมแรงดันด้วย
ค่ะ ให้มันติดลบเล็กน้อย ประมาณลบห้าถึงลบสิบมิลลิเมตรน้ำ mmHทูโอ เพื่อความปลอดภัย ป้องกันไม่ให้เปลวไฟหรือก๊าซร้อนรั่วออกมานอกเตา
บางที่อาจจะมีพัดลมเสริมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อาจจะมีพัดลมช่วยกระจายเชื้อเพลิงหรือ spreader fan ให้มันสม่ำเสมอ ลดจุดอับหรือจุดที่ร้อนจัดเกินไป ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ค่ามลพิษต่างๆ อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ อย่าง ซี โอ ไม่เกิน หกร้อยเก้าสิบ ppm เอส โอ ทู ไม่เกิน หกสิบ ppm NOx ไม่เกิน สองร้อย ppm แล้วก็ ที เอส พี ไม่เกิน ร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อล้านฟุต
ซึ่งการควบคุมที่ซับซ้อนหน้างานทั้งหมดนี้ ก็ต้องถูกตรวจวัดและรายงานผลอย่างต่อเนื่อง ด้วยระบบ CEMS ที่เราพูดถึงตอนต้น
ตรงประเด็นเลยค่ะ โรงงานประเภทที่มีความเสี่ยงด้านมลพิษ อย่างโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ย ถูกกำหนดให้ติดตั้งระบบ CEMS เพื่อวัดค่ามลพิษหลักๆ จากปล่องแบบเรียลไทม์เลย
แล้วข้อมูลที่วัดได้ไม่ใช่แค่เก็บไว้ดูเอง
ไม่ใช่ค่ะ ต้องส่งออนไลน์เข้าระบบ พี เอ็ม โอ เอส ของกรมโรงงานอุตสาหกรรมทันที
จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะระบบ พี เอ็ม โอ เอส เนี่ยทำให้ข้อมูลการระบายมลพิษจากโรงงาน มันแสดงผลบนเว็บไซต์ บนแอป ให้สาธารณชนเข้าถึงได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ เป็นการสร้างความโปร่งใส แล้วก็อาจจะแบบเพิ่มแรงกดดันให้ผู้ประกอบการต้องคุมกระบวนการผลิตให้ดีอยู่เสมอด้วย
แน่นอนครับ ซึ่งทางกลุ่มน้ำตาลบุรีรัมย์เขาก็มีแผนปฏิบัติการรองรับที่ชัดเจน เมื่อ CEMS แจ้งเตือน
ค่ะ เขามีการกำหนดระดับเตือนภัยไว้ สอง ระดับ คือ Alarm กับ High Alarm เพื่อให้ดำเนินการได้ทัน
ขั้นตอนปฏิบัติเมื่อมีสัญญาณเตือนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือพอมีสัญญาณเตือนระดับ Alarm เนี่ย พนักงานควบคุมการผลิตหรือ Operator ก็จะแจ้งหัวหน้ากะทันที
ครับ
แต่ถ้าเป็นระดับ High Alarm ที่ค่ามันสูงมากหรือใกล้ค่ามาตรฐานแล้ว อันนี้ต้องแจ้งถึงระดับผู้จัดการหรือผู้บริหารเลย
แล้วจากนั้น
จากนั้นทีมวิศวกรก็จะรีบตรวจสอบหาสาเหตุ อาจจะมาจากคุณภาพเชื้อเพลิงเปลี่ยนไป หรือการทำงานของอุปกรณ์ผิดปกติ แล้วก็ดำเนินการแก้ไข
แก้ไขยังไงบ้างครับ
ก็อาจจะปรับพัดลมใหม่ ปรับ excess air ลดการป้อนเชื้อเพลิง หรือถ้าจำเป็นจริง ๆ อาจจะต้องลดกำลังการผลิต หรือหยุดเดินเครื่องชั่วคราวเพื่อแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อย
แล้วก็ต้องบันทึกเหตุการณ์ไว้ด้วย
ใช่ค่ะ บันทึกเหตุการณ์สาเหตุ แนวทางแก้ไข แล้วก็รายงานตามขั้นตอน นี่เป็นกระบวนการที่สำคัญมาก เพื่อให้มั่นใจว่าโรงงานปฏิบัติตามกฎหมาย ภายใต้การจับตามองของสาธารณะผ่าน พี เอ็ม โอ เอส นั่นเองค่ะ
สรุปได้ว่าการบริหารจัดการโรงไฟฟ้าชีวมวลยุคนี้ ต้องเก่งทั้งเรื่องเทคนิคการเผาไหม้ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็ต้องแม่นยำเรื่องการควบคุมมลพิษให้อยู่ในเกณฑ์ตลอดเวลา
อืม ใช่ค่ะ โดยมี CEMs เป็นเครื่องมือวัดผล แล้วก็ POMS เป็นกลไกสำคัญที่เชื่อมโยงการทำงานของโรงงานเข้ากับการรับรู้ของสังคม
เป็นการสร้างสมดุลระหว่างประสิทธิภาพ พลังงาน สิ่งแวดล้อม
และความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ ภาพรวมคือแบบนั้นเลย
อืม ก็น่าคิดต่อนะครับว่าการที่ข้อมูลมลพิษมันเข้าถึงได้ง่ายแบบเรียลไทม์ผ่านระบบ POMS แบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่ออุตสาหกรรมในระยะยาวอย่างไรบ้าง
นอกเหนือจากแค่การทำตามกฎหมายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันอาจจะกลายเป็นปัจจัยในการตัดสินใจลงทุนด้านเทคโนโลยีสะอาดมากขึ้นหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างโรงงานกับชุมชนรอบข้าง ในรูปแบบใหม่ ๆ หรือไม่
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ น่าจะต้องมีการพูดคุยกันมากขึ้นในอนาคตนะคะ
ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึก
ยินดีค่ะ